สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับ แล้วก็ช่อง nukkyfamily นะครับ สำหรับเช้าวันพุธตอนนี้นะครับ ก็เป็นเวลาไม่ใช่เช้าแล้วละเที่ยงแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ
เขารู้อยู่ว่าใครทำไม่ทำ
นี่นะครับ
คนทุกช่องนี่แหละแล้วก็
สองหนุ่มพลังรีอานะครับผม
โดยเฉพาะ ที่จะบอกไทยบ้านนอก
กับบุญกฐินนี้นะครับ นี่นะฮะต้นกฐินนะฮะ ต้นกฐินนะครับ กฐินสามัคคีนะครับ สายยูทูบเบอร์บ้านกกอกนะครับ วัดสว่างโนนคูนตำบลวังหินลาดนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับนะ ใครที่อยากจะร่วมบุญกฐินนะครับ ซึ่งทางรีอาก็ประสานงาน นะครับ เพื่อที่จะไปร่วมงานบุญนะครับ ที่หมายเลขบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ผม เลขอ่าไทยพาณิชย์นะครับ หมายเลขบัญชีนะครับหกสี่เจ็ด สองหกหนึ่งสี่สามเก้าขีดสองนะครับ พระบิโยรสนะครับศรีโยหะเป็นท่านเจ้าอาวาสนะครับ ของวัดนะครับผมนะนี่นะครับ กฐินสามัคคีนะครับ
เรามาจำหน่ายขายกันถึงหน้าบ้านหน้าซอยกันเลยทีเดียวนะครับ
นี่ สามารถร่วมบุญกฐินได้นะครับ
ยกมือดักกวักมือเรียกกันเลยนะครับต้องการพริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะครับ
นี่ เมื่อเช้าก็เห็นคุณลุงพลนะครับออกมา
หอมแดงหัวใหญ่ๆไซส์จัมโบ้ครับโบกไม้โบกมือเรียกซื้อเรียกหากันเลยนะครับ
ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ทางหนึ่งนะครับแล้วก็ มอบหมายภารกิจนะครับ
พริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาแล้ว
เพราะว่ารู้สึกว่าทางลุงจะติดภารกิจนะครับ ไปทำธุระนะครับเนาะไป เที่ยวกับครอบครัวนะครับ ก็รู้สึกจะมอบหมายให้กับคุณลุงจิมมี่นะครับ นำทีมงานนะครับ ไปร่วมงานบุญนะครับ นี่ ก็ตอนนี้ต้นกฐินก็ เบ่งบานนะครับนะนี่น่าจะเป็นต้นต้นของคุณลุงพลหรือเปล่านะฮะยืมอาจจะยืมมาใช้นะครับ คุณคุณนะฮะ ใครอยากร่วมบุญนะครับ อย่าลืมนะครับ ร่วมบุญกฐินนะครับนี่นะฮะ วัดสว่างโนนคูนนะครับแอดก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวนะฮะนี่นะฮะ เอฟ ซี ท่านไหนอยากร่วมบุญอย่าลืมนะครับไทยธนาคารไทยพาณิชย์เด้อนะครับหกสี่เจ็ด สองหกหนึ่งสี่สามเก้านะครับขีดสองนะครับ ร่วมบุญกันได้นะครับนะ สำหรับในบรรยากาศหน้าบ้านของคุณลุงพลนะครับ นี่นะฮะ ช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยง ตอนนี้รถลุงไม่อยู่นะครับ รถตู้ของคุณลุงไม่อยู่พี่มนาสวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับผม ว่าจะไหนคืออยู่ผู้เดียว
ขายบ่เหมาะแม่ๆอยู่ซี่แล้ว
เข้าไปใส่เมือดอ้าย
มันไปวัดกวนปุนตัว
อ๋อไปวัดกุนบุญ
เออเห็นว่าไปวัดกวนปุน
แสดงว่าคาดกันกับผมเพราะผมมาจากวัด
เอาบ่
อืมผมไปทำคลิปอยู่วัดแล้วผม
เอ้าแม่นซั่นบ่คนหลายบ่
ไม่ตอนผมไปแต่ยังไม่มีมีแต่ผมกับพี่อ๋ออยู่สองคน
<laughs> เอ
<laughs> ผมจนอัพคลิปนั้นไปแล้วแล้วผมก็มาแล้วคราวนี้พอผมมาเขาก็พากันไป
อ เดี๋ยวช่องเพชรสมรทีวีลงไลฟ์ก่อนนะครับ
<laughs> อ่า นี่นะครับ ทำคนเดียวสองช่องนะครับช่องช่องใหญ่นะพี่มานานะครับใครสนใจสเปรย์มานาก็ติดต่อนะครับบอกว่ามาจากอดิศรได้นะครับ
ได้ครับผม
นะฮะ
ขวดละสามร้อยบาทสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อย
สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ
ครับผม
นะพี่มานา
สเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยนะครับ
<laughs> ครับ
ครับผม
มันดียังไงครับ
เอาฉีดตรงไหนปวดตรงนั้น
โอ้โหไม่ใช่แล้วฉีดตรงไหนหายปวดตรงนั้นนะฮะ
อ๋อฉีดตรงไหนหายปวดตรงนั้นนี่ครับผม
<laughs> นะ โดนลุงพลเซลประจำนะครับนี่นะครับ
นี่ฮะ นี่ฮะ
เอฟ ซี ใครอยากได้นะฮะ
อ่ามีอย. มีทะเบียนรับรองแล้วนะฉีดแจกกันไปนะครับ
นี่อดิ อืม
ฉีดตรงไหนปวดตรงนั้นฉีดตรงไหนหายปวดตรงนั้นนะครับผมนะ
ครับผมแก้ปวดเมื่อยนะครับอดิศรใช้เวลาเอาไปสนามฟุตบอลนะครับก็
สเปรย์ เล่นกีฬาออกกำลังกายนะครับนะ
เล่นกันเลย ใช่ก็ฉีดก่อนที่เราอ่ายืดกล้ามเนื้อแล้วก็ออกไปออกกำลังกายนะครับฉีดอ่าเราก็ มันจะทำให้เส้นเราอ่าคลายตัวคลายเส้นนะครับ
คลายเส้น นะคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อนะครับ
เวลาเรากลับมาจากหลังจากออกกำลังกายเสร็จเราก็อาบน้ำชำระล้างออกนะครับอ่ะก็ใช้ดีมากนะอดิศรใช้อยู่นะครับ
ครับ นะ นี่ฮะฉีดได้เลยครับผมเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บลูกอืมนะ
อ่ะ นะ นี่นะครับ ก็จะเป็นกลิ่นน้ำมันมวยนะครับนะ
หอม หอมนะ หอมหอมเย็นเย็นนะครับ
อันนี้คือสูตรร้อนนะครับสีเขียวเนี่ยอดิศรใช้
สูตรร้อน สีเหลืองไม่ได้เอามาด้วยสีเหลืองสูตรเย็นมีสองสูตรนะครับ
ครับ อืม
นะ อ่ะบางคนก็ชอบร้อนบางคนก็ชอบเย็น
นี่ ผมชอบร้อนผมเคยซื้อเจลพวกไอ้
อืม
ที่เป็นสูตรเย็นมันรู้สึกมันไม่เข้าเส้นสู้สู้แบบร้อนๆไม่ได้นะฮะ
ครับ
ร้อนๆแล้วรู้สึกแบบกล้ามเนื้อตื่นตัวนะครับคนค้นไหนชอบเล่นกีฬาต้องมีไว้นะฮะ
โอ นั่นแหละนะครับ
อ่ะขอบคุณพี่มานานะฮะ
ครับผมฝากไปเด้อนะครับ
ก็นี่อัปเดตนะครับผมก็ฝากเอฟซีด้วยนะครับ
ต่อก็ได้ครับ
ก็สนับสนุนผ่านพวกเราผ่านผลิตภัณฑ์ต่างๆได้นะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับที่ลานองค์พ่อปู่ ปาริจิตนาคราชนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศในช่วงนี้นะครับ ลานองค์พ่อปู่นะครับ สาธุครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ ก็ปรับปรุง ตั้งแต่ร้านกาแฟกกอกนะครับ แล้วก็ปรับปรุง อ่าข้างบ้านของลุงจิมมี่นะครับ ช่วงนี้ เรา move ไปดูนะครับนี่นะฮะวันนี้ช็อปมาที่พีทปิดช็อปนะฮะ นะครับแต่ว่าร้าน ของป้าคำใสยังเปิดให้บริการนะครับผม ก็มีหลานของคุณป้านะครับประจำร้านอยู่นะครับแล้วก็ร้านนี้ร้านช่างพงนะครับ โอ้โหเสียพงนะครับสวัสดีครับ นะฮะนี่นะครับช่างพงนะฮะ วันนี้เฝ้าร้านนะครับ นี่ เดี๋ยว adisorn หาน้ำกินนะฮะช่วงนี้แดดร้อนมากๆนะครับ นี่นะครับสองหนุ่มลีอานะครับ ก็มาเฝ้าต้นกฐินนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ในส่วนของช็อปกาแฟกกอกนะครับ เปิดให้บริการด้วยนะครับช็อปกาแฟกกอกวันนี้นะฮะ สวัสดีครับ กำลังหาพ่อค้าอยู่ครับตอนนี้
ค้าไม่มีครับมีแต่ลูกค้า
<laughs> คาปูชิโน่ปั่นครับผม นะ มาอุดหนุนพี่กิหน่อยนะครับนี่มีป้ายไฟด้วยครับพี่น้องครับ
ได้ไหนขอเบอร์
ป้ายไฟนะครับ open นะครับ open open นะฮะ
สองสามเก้าหกเก้า
นะใครสนใจกาแฟกกอกนะครับอย่าลืมสั่งได้ในนามช่อง adisornfamily เด้อพี่น้องเด้อ adisornfamily นะครับ สามารถโทรหาพี่กิ
โอเคเคลียร์
แล้วก็สั่งบอกว่ามาจากช่องอดิศรก็ได้หรือ add ไลน์เบอร์โทรของแอดอดิศรมาก็ได้นะครับถ้าเป็นเบอร์ของร้านก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง หก หก สอง เก้า นะครับ
ไม่รู้ว่าจะไปหรือไม่ไปนะครับตอนนี้
นะ แต่ถ้าเป็นอ่าใครจะให้แอดอดิศรสั่งให้ก็ อ่าศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ห้า สอง แปด สอง แปด นะครับ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกับอดิศรไว้แล้วก็ อ่าสั่งได้นะครับกาแฟกกอกกล่องละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมค่าส่งแล้วเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีอะไร
นี่หอมหวานอร่อยข้างในมีสิบซองนะครับ
ผมจะฝากบอกให้นะครับ
สิบซองสิบซอง
หาเนาะ
นะครับอร่อยมากนะครับคุณต้องลองเองนะฮะว่าอดิศรพูดจริงหรือเปล่านะลองดูเองนะฮะ
นี่นี่สอนอะไรครับ
คาปูชิโน่ปั่นครับ
เอาปั่นเหรอ
ครับ
เอาเย็นไม่ได้เหรอ
เอาเย็นก็ได้ครับพี่ <laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวรอกินกาแฟด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
แป๊บนึงนะครับ